สวัสดีน้องสมาย เป็นอะไรเหรอ มองสีหน้าไม่ค่อยดีเลย
ผมรู้สึกว่าชีวิตขาด inspiration ไม่มีแรงบันดาลใจในชีวิตเลยอะครับพี่ วันนี้ผมเพิ่งสอบปลายภาคเสร็จ รู้สึกเครียดๆก็เลยอยากไปสูดอากาศสดชื่นที่ชายทะเลบ้านทุ่งน้อยใกล้ๆบ้านของผม แต่ว่า
แต่อะไรเหรอ
ทะเลที่สวยงาม อากาศสดชื่น เต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลา ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วสิครับพี่
อะไรที่ทำให้เป็นเช่นนั้นกันนะ พี่พุทธจำได้ว่าทะเลและป่าชายเลนที่นั่นอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ
ใช่ครับพี่พุทธ นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกหดหู่ใจสุดๆ ในขณะที่บางคนให้ความสำคัญกับประโยชน์ที่ท้องทะเลและมหาสมุทรที่มีต่อมนุษย์ แต่บางคนกลับคิดตรงข้ามละเลยทรัพยากรที่มีคุณค่าเหล่านี้
มหาสมุทรและทะเลมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรฝน น้ำดื่ม ภูมิอากาศ ชายฝั่ง รวมถึงแหล่งอาหาร และกิจกรรมต่างๆ ล้วนเกี่ยวข้องกับมหาสมุทรและทะเล ด้วยเหตุนี้ การบริหารจัดการทรัพยากรในมหาสมุทรและทะเล จึงมีความซับซ้อนและมีความเกี่ยวข้องกับมิติสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม กฎระเบียบ และกฎหมายระหว่างประเทศ ในส่วนของประเทศไทยมีพื้นที่ทะเลชายฝั่งครอบคลุมถึง 23 จังหวัด และหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้านเรานี่เอง เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีทรัพยากรทางทะเล มหาสมุทร ชายฝั่ง และทรัพยากรป่าชายเลน ที่มีส่วนสำคัญในระบบนิเวศวิทยาทางทะเล ทรัพยากรทางทะเลเหล่านี้ได้สร้างประโยชน์มหาศาลในการหล่อเลี้ยงชีวิต และยังเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมากเลยนะ
ใช่ครับ ปกติที่บ้านทุ่งน้อยจะเป็นแหล่งปูม้าที่อร่อยที่สุด แต่ตอนนี้ท้องทะเลเต็มไปด้วยขยะ มลพิษ และสิ่งปฏิกูล ปูม้าที่ชาวประมงเคยหาได้ตลอดฤดูกาลก็ลดลงอย่างรวดเร็วอย่างน่าเป็นห่วงเลยครับพี่ ทำให้รายได้ของชาวประมงลดลง ซึ่งเป็นรายได้หลักของพวกเขา เราจะทำยังไงกันดีครับพี่พุธ
ปัญหาท้องทะเลไทยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม ได้แก่มลพิษทางทะเล ปรากฏการณ์ทะเลกรด การกัดเซาะชายฝั่ง ปริมาณสัตว์ทะเลลดลง รวมถึงด้านการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทะเลและชายฝั่ง ได้แก่ ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย และการทำประมงพื้นบ้าน
วันนี้จากผมได้เข้าเรียนวิชา ทะเล มหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติ คุณครูบอกว่าผลการประเมินดัชนีคุณภาพมหาสมุทรประเทศไทยได้ 66 คะแนนจาก 100 คะแนน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกซึ่งอยู่ที่ 71 คะแนน และถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับที่ 130 จาก 121 จากผลการประเมินดังกล่าวทำให้เรารู้ว่าประเทศไทยได้คะแนนต่ำในเรื่องแหล่งอาหาร และผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ โดยทั้งสองตัวชี้วัดมีความเกี่ยวข้องกับปริมาณการจับปลา และสัตว์น้ำที่ยังไม่โตเต็มที่ และปูม้าเป็นแหล่งอาหารทางทะเลที่สำคัญของชาวกุยบุรีเลยนะครับพี่
ใช่ใช่โรงเรียนพุทธศาสน์โกศลวัดบางยาวของเรา มีหลักสูตรทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล สัปดาห์ที่แล้วม.4 ห้องพิพุทธไปร่วมกิจกรรม รวมใจอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและเก็บขยะชายทะเลด้วยแหละ กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านทุ่งน้อย สืบสานอัตลักษณ์การประมงยั่งยืน และเป็นนวัตกรรมที่พิพุทธภาคภูมิใจที่สุด คือการเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุ์ลูกปูม้า ได้รับความรู้และลงมือปฏิบัติจริง ในการขยายพันธุ์ การอนุบาลลูกปูม้า เพื่อปล่อยคืนสู่ท้องทะเล คืนสู่ระบบนิเวศ เป็นการรักษาแหล่งอาหารที่สำคัญทางทะเลของชาวบ้านทุ่งน้อย และชาวกุยบุรี ถ้าน้องสมายสนใจไปร่วมกิจกรรมกันนะ
ดีจังเลยครับ แบบนี้ผมต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับพี่พุทธอย่างแน่นอนเลยครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับมหาสมุทรและท้องทะเล จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนในการช่วยกันอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรทะเล และทรัพยากรทางทะเลอย่างคุ้มค่า เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้ทรัพยากรท้องทะเลไทยฟื้นฟูกลับสู่ความสมบูรณ์ รวมถึงปรับปรุงแนวทางการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทุกมิติด้านการพัฒนา เพื่อสร้างความยั่งยืนของทะเลไทยให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต